ย้อนไปเมื่อ แปดสิบสาม ปีที่แล้ว เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชสมภพ ณ เมืองเคมบริดจ์ มลรัฐแมสซาชูเซตส์ สหรัฐอเมริกา โดยทรงมีพระนามว่า พระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าภูมิพลอดุลยเดช และครั้งหนึ่ง พระบรมราชชนนี ทรงมีพระราชดำรัสต่อพระเจ้าอยู่หัวว่า เธอชื่อว่าภูมิพล แปลว่ากำลังของแผ่นดิน แม่ก็อยากให้เธออยู่ติดดิน พระองค์ได้ตรัสถึงพระราชดำรัสนี้ว่า เมื่อฟังคำพูดนั้นแล้วก็คิดว่าแม่จะสอนเราและมีจุดมุ่งหมายที่อยากจะให้เราติดดิน ด้วยเหตุนี้พระองค์จึงทรงเป็นกำลังของแผ่นดิน สมดังพระนามว่าภูมิพลอย่างแท้จริง